โอ้ย ป้าขอโทษ
โหย ซึ้งมากเลย ดูอะไรต่อดีนะ อืม เฮ้ย แพ็กเกจอะไรอะ ลูกค้า AIS วันทูคอล ถ้าอยากดูวิดีโอได้ยาวๆเหมือนเราแล้วก็ ลองใช้นี่ แพ็กเกจเหมาเหมาเน็ตมาราธอน ราคา สามพันห้าร้อย บาท เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ในความเร็วสูงสุด หก เมก ใช้ได้ยาวนานถึง สิบสอง เดือน ตรวจสอบการใช้งานแพ็กเกจได้ที่แอปพลิเคชัน My AIS สมัครได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้
สมัครเลยไม่ยุ่งยาก เพียงแค่คลิกลิงก์อุ่นใจในด้านล่างคลิปนี้ ก็สามารถสมัครแพ็กเกจได้แล้ว เมื่อเลือกคลิกลิงก์อุ่นใจแล้ว ให้กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจ คลิกกดที่นี่ กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจอีกครั้ง เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ กดใช่เพื่อยืนยัน จากนั้นก็แค่รอ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการสมัคร เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแพ็กเกจได้แล้วล่ะครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ